มาสวัสดีครับ วันนี้ร้านโสธรศิลป์ มีโอกาสดีครับผม เพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งครับผม ส่งพัสดุมาจากอุดรครับผม เป็นเนื้อทองคำ ขัดเงาพิมพ์เล็กครับผม 80 ปีกรมตำรวจ วันนี้ก็รอพัสดุมาถึงครับผม ก็เลยถ่ายบรรยากาศ ภายในร้าน ให้พี่น้องได้ชมกันก่อนครับผม ร้านโสธรศิลป์ตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านสุขุมวิทครับ ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม ใช้ Google Map ให้พิมพ์คำว่าร้านโสธรศิลป์ให้พามาได้เลยครับผม บรรยากาศภายในร้านครับผม มีทั้งพระบูชาแล้วก็ พระอื่นๆรุ่นของโสธรทั้งสิ้นครับผม มีแต่พระโสธรนะครับผม หลวงพ่อโสธร หลายๆรุ่นครับผม ปีลึก แล้วก็รุ่น 80 ปีกรมตำรวจครับผม ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจก็ พิมพ์ Google Map แล้วก็ พิมพ์คำว่าร้านโสธรศิลป์ให้พามาได้เลยครับผม หรือทักหาทางร้านก่อนก็ได้ครับผม อันนี้ครับผม พระบูชา 3 นิ้ว 5 นิ้ว 7 นิ้ว 9 นิ้ว 12 นิ้วครับผม มีหมดครับผมพระบูชา อันนี้เป็น เนื้อทองคำนะครับผม สืบเนื่องจากมีพี่ท่านนี้ครับผม อยู่อุดรทักเพจมาครับผมบอกว่ามี เนื้อทองคำขัดเงาพิมพ์เล็กครับผม 80 ปีกรมตำรวจ อยากปล่อยครับผม แล้วก็บอกว่า คือเชื่อใจร้านสุดๆครับผม ส่งให้ก่อนได้ครับผม ต้องขอขอบคุณคุณพี่ท่านนี้มากครับผม ที่เชื่อใจร้านแล้วก็ส่งมาก่อนครับผมนี่ครับผมแล้วก็ส่งไปรษณีย์มาครับผม ถึงร้านโสธรศิลป์ ผ่านไปวันเดียวครับผมของมาถึงแล้วครับผมเร็วมากครับผมไปรษณีย์ไทย เราแกะดูพร้อมกันครับผม มาแกะดูพร้อมกัน หลายคนก็สงสัยว่าทำไม ส่งไปรษณีย์ไทย ปลอดภัยครับผมไปรษณีย์ไทยปลอดภัยเพราะว่า คือสามารถทำประกันได้ครับผม จ่ายแพงหน่อยแต่ว่าปลอดภัยครับผม หรือถ้าไม่ทำประกันก็ยังปลอดภัย ครับผม สำหรับการส่งของมีค่าครับผม โดยเฉพาะพระเครื่อง นี่เป็นเนื้อทองคำเลยนะครับผมส่งไปรษณีย์มา ห่อกันกระแทกมาอย่างดีครับผม คุณพี่ท่านนี้ เป็นผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ทักมาที่ร้านครับผมทักไลน์มา บอกว่าเคยดู YouTube ครับผมเคยดู YouTube แล้วก็ติดตามเพจมาครับผมติดตามร้านมาก็เลยเชื่อใจร้านครับผมก็ส่งมาให้ก่อนเลยครับผม ตรวจเช็คพระครับผมตอนนี้ ตรงตามรูปตรงตามปกนะครับผม องค์นี้มีกล่องมีการ์ดครบนะครับผม รวมไปถึงซองกระดาษ เดิมๆจากวัดเลยครับผม ซองขาวๆนี้ นี่ครับผม คือส่งตอนเมื่อวานครับผมวันนี้ถึงแล้วครับผมเร็วมาก เร็วมากครับผม มาแกะดูพร้อมกัน นี่ครับผม คุณพี่เนี่ยนี้อาจจะไม่ชำนาญครับผมว่าไม่ได้ เอาทิชชู่ปิดหน้าพระครับผม เป็นเคล็ดลับนะครับถ้าเอาทิชชู่ปิดหน้าพระจมูกหลวงพ่อหรือว่าส่วนที่ ยื่นออกมาจะไม่โดน กล่องกระแทกครับผมจะไม่เสียตรวจพระเรียบร้อยก็โอนให้พี่ท่านนี้เรียบร้อยครับผม ต้องขอขอบคุณมากครับผมที่เชื่อใจร้านครับผม เชื่อใจร้านส่งมาก่อนครับผม แสนกว่าบาทครับผม ขอบคุณมากครับผม นี่ครับผมองค์นี้ เดิมๆครับผม เดิมๆนอนกล่อง ค่อนข้างสมบูรณ์ครับผม เดี๋ยวมาดูกันชัดๆครับผม สำหรับ 80 ปีกรมตำรวจก็เป็น รุ่นที่ยอดนิยมครับผมของหลวงพ่อโสธร เพราะว่ามี พิธีใหญ่ครับผมพิธีใหญ่ มีเกจิอาจารย์ชื่อดังมา ร่วมพุทธาภิเษก จำนวน108รูปเลยครับผม สมัยที่ หลายๆเกจิก็มรณภาพไปแล้วก็มีครับผมไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อคูณ หลวงพ่ออุตตมะครับผม รวมถึงหลวงพ่อเปิ่น เกจิอาจารย์ชื่อดังทั้งนั้นครับผม ดู ค่อนข้างสมบูรณ์ครับผมองค์นี้ สำหรับพิมพ์เล็กทองคำพิมพ์เล็กก็จะมีจำนวนการสร้าง 10,000 องค์ครับผม 10,000 องค์ ก็จะรันเลขตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 นะครับผม น้ำหนัก 1 บาทนะครับผมพิมพ์เล็ก 15.20 กรัม น้ำหนัก 1 บาท แล้วก็ มีจำนวนการสร้าง 10,000 องค์ครับผมดูเป็นประสบครับผมเป็นเม็ด สวยงามครับผมเป็นเม็ดเม็ด เรียงกันสวยงามครับผม จมูกค่อนข้างดีครับผม จมูกค่อนข้างดีแล้วก็องค์นี้ก็มี เขาเรียกว่าสนิมทองครับผม แดงๆหรือว่าคราบออกไซด์ครับผม บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นทองแท้ครับผม เป็นทองคำแท้เห็นนะตรงรักแร้ครับผม แดงๆคือถ้ามีแบบนี้เรามั่นใจได้เลยครับว่าเป็นทองคำแท้แน่นอนครับผม เพราะว่าไอ้สนิมทองหรือ ไอ้แดงๆคราบออกไซด์นี้จะขึ้นเฉพาะทองคำนะครับผม เลข13772ครับผม13772ตรงนี้มาพร้อม การ์ดครับผมมีการ์ดแล้วก็มีกล่อง13772ครับผม เขาจะเรียงตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 นะครับผม เนี่ยมีจำนวนการสร้าง 10,000 องค์ แต่พิเศษเมื่อ27 สิงหา 38ครับผม27 สิงหา 38ก็ รวมๆ29 ปีแล้วครับผม มีกล่องครับผมกล่องสปริงดัง สปริงดีดนิ้วแตกครับผมสปริงดีมากครับผมคือถ้าพระรุ่นนี้เราต้องค่อยๆปิดนะครับผมเพราะว่า จะทำให้ จมูกหลวงพ่อเสียหายครับผม นี่ครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนถ้ามีหลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจหรือหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นครับผม อย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์นะครับ เพียงถ่ายรูปพระครับผมเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับผมเพิ่มเพื่อนในไลน์เบอร์ ใส่เบอร์เข้าไปครับผมเพิ่มเพื่อน 081-683-1350 ครับผม มันจะเด้งว่าร้านโสธรศิลป์เสร็จแล้วถ่ายรูปพระส่งมาครับ เดี๋ยวเราตีราคาให้ ให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจแล้วนั่นแน่ซื้อขายกันครับผมวันนี้สวัสดีครับผม